เช่นเดียวกับคณะทันตแพทยศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วันนี้มีการจัดกิจกรรมวันทันตสาธารณสุขแห่งชาตินะคะเพื่อสืบสานพระปณิธานสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีค่ะ ซึ่งวันนี้ที่คณะทันตกรรมและขอไปค่ะวันนี้ที่คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นายสมพรใช้บางยางประธานกรรมการบริหารกองทุนเฉลิมพระเกียรติ100 ปีสมเด็จย่าค่ะเป็นประธานเปิดงานวันรณรงค์ทันตสาธารณสุขแห่งชาติและการเปิดกระปุกโครงการวันละเหรียญเพื่อช่วยผู้ป่วยผักแหว่งเพดานโหว่ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อสืบสานพระปณิธานสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยประธานกรรมการบริหารกองทุนเฉลิมพระเกียรติ100 ปีสมเด็จย่าบอกว่ารัฐบาลค่ะได้กำหนดให้วันที่ 21 ตุลาคมเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ และก็กำหนดให้เป็นวันทันตสาธารณสุขแห่งชาติค่ะเพื่อให้ประชาชนได้รับการบริการทางทันตสุขภาพโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายซึ่งการบริการเหล่านี้นะคะผู้ป่วยสามารถเข้ารับบริการทั้งถอนฟันผ่าฟันคุดซ่อมฟันปลอมอุดฟันขูดหินปูนมีอาการปวดข้อต่อขากรรไกรและนอนกรนรวมถึงสอนการดูแลสุขภาพช่องปากหรือการแปรงฟันให้แก่ผู้ใช้บริการฟรีตลอดทั้งวัน ซึ่งตลอดเวลา 20 ปีที่ผ่านมากองทุนเฉลิมพระเกียรติ 100 ปีสมเด็จย่าค่ะได้ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสมากมายไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยผักแหว่งเพดานโหว่ผู้ป่วยเด็กที่มีโรคทางระบบผู้ป่วยพิการผู้ป่วยยากไร้หรือผู้ป่วยที่สูญเสียอวัยวะบนใบหน้าผู้ป่วยในพื้นที่ห่างไกลเป็นต้นนอกจากนี้ทางกองทุนยังได้สนับสนุนให้บุคลากรของคณะทันตแพทยศาสตร์ได้มีโอกาสพัฒนาตนเองเพื่อนำความรู้ไปช่วยเหลือผู้ป่วยให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สำหรับการรักษานะคะเพราะว่าต้องใช้เวลายาวนานประมาณ 15 ปีค่ะจะมีค่าเฉลี่ยประมาณคนละ 200,000 บาทผู้ป่วยโรคผักแหว่งเพดานโหว่ที่เข้ารับการรักษาตั้งแต่ปีแรกที่ก่อตั้งกองทุนจวบจนปัจจุบันมีจำนวนทั้งสิ้นประมาณ 1,000 คนโดยแต่ละปีกองทุนต้องมีค่าใช้จ่ายในการรักษาผู้ป่วยประมาณ 3-4 ล้านบาท ซึ่งกองทุนก็ยังมีผู้ดูแลนะคะในส่วนของผู้ป่วยเด็กที่มีโรคเกี่ยวกับระบบโรคหัวใจโรคดาวน์ซินโดรมซึ่งจำเป็นต้องรักษาทางทันตกรรมที่มีความซับซ้อน ในส่วนของผู้ป่วยด้อยโอกาสในพื้นที่ชนบทเช่นเด็กนักเรียนที่มีฐานะทางเศรษฐกิจไม่ดีสาขาวิชาทันตกรรมสำหรับเด็กได้ทำโครงการร่วมกับท้องถิ่นและโรงเรียนต่างๆนำเด็กนักเรียนที่ด้อยโอกาสมาเข้ารับบริการทันตกรรมกับนักศึกษาทันตแพทย์ทางนี้ก็จะทำให้นักศึกษาเหล่านี้ได้เรียนรู้วิธีการรักษาเด็กขณะเดียวกันเด็กก็ยังได้รับการรักษาทางทันตกรรมที่เหมาะสม นอกจากนี้สำหรับผู้ป่วยทันตกรรมในพื้นที่ห่างไกลค่ะทางโรงพยาบาลทันตกรรมได้มีการออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ห่างไกลเพื่อให้เข้าถึงบริการทันตกรรมที่มีคุณภาพ ดังนั้นในส่วนของกองทุนค่ะ จึงบอกว่าจำเป็นต้องมีการระดมทุนโดยการจัดกิจกรรมขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเปิดรับบริจาคการจัดกิจกรรมเปตองการกุศลกอล์ฟการกุศลโบลิ่งการกุศล มวยการกุศล หรือผ้าป่าสามัคคี เพื่อหารายได้มาสมทบทุนนะคะ ช่วยเหลือโครงการดังกล่าวค่ะ สำหรับผู้ป่วยนะคะที่เพิ่มขึ้นในอนาคตนะคะ ก็จะทำให้กองทุนเหล่านี้ยิ่งมีความจำเป็นเพิ่มมากขึ้น ที่จะได้รับการสนับสนุนจากประชาชนและผู้มีจิตศรัทธาค่ะ ซึ่งหากใครอยากจะร่วมสมทบทุนค่ะ ก็สามารถที่จะ ร่วมบริจาคได้ที่กองทุนเฉลิมพระเกียรติ 100 ปีสมเด็จย่า หรือโอนเงินผ่านบัญชีกองทุนเฉลิมพระเกียรติ 100 ปีสมเด็จย่า คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี 5652666016 หรือบริจาคได้โดยตรงที่คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จะเข้าไปดูรายละเอียดที่ Facebook นะคะ กองทุนเฉลิมพระเกียรติ 100 ปีสมเด็จย่าก็ได้ค่ะ